ท่านเลขาธิการอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
7 คณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคม 1. นางสาวชยานันท์ ติยะตระการชัย 2. นายชาญวิทย์ บรรจงการ 3. นายชิป จิตนิยม 4. นายชัยยง มณีรุ่งสกุล 5. นายทัชยานัท เจียนธนัทกานนท์ 6. นายนพดล พริ้งสกุล 7. นายนิเวศ พันเจริญวรกุล 8. นายเปรมศักดิ์ เพียยุระ 9. นาวาตรีพุทธิพงษ์ พงษ์สุวรรณ 10. นายเสรณี อนินบน 11. นายสามารถ รังสรรค์ 12. นายสุทน กล้าการขาย 13. นายสุทิน แก้วพนา 14. พลตำรวจตรีสุนทร ขวัญเพชร 15. นายสุพันธ์ สอนชัย 16. นายสุพัชชัย เตียวเจริญโสภา 17. นายสุวิทย์ ขาวดี และ 18. นายอัครวิน ขำขุด